สวัสดีครับ เต้ยโออิชิมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ตำบักหุ่งครับผม นี่ สองครกไปเลยนะ ตำกุ้งสดกับตำป่าครับผม เทรวมกันเลย คักบ่ <laughs> มาเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ออกไปได้เลยครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผม ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต้ยโออิชิแหน่เด้อครับเด้อ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ครับผม และเข้ามาก็ให้มันมีประโยชน์จักหน่อยครับ กดไลค์ กดแชร์ครับผม กดติดตามเด้อ สำคัญเลย ติดตามทาง YouTube นะครับ หลายๆ แหน่เด้อ บ่แม่นเบิ่งซื่อๆ เด้ ครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเต้ยโออิชิครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย